กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม สวัสดีครับผมอาจารย์พิสิษฐ์พยากรณ์ กลับมาพบกันในการพยากรณ์ประจำเดือนกรกฎาคม 2565 นะครับ ของท่านที่มีลัคนาเกิดในราศีพฤษภ ในเดือนนี้นะครับ ดาวประจำตัวท่านคือดาวพระศุกร์ครองเรือนเกษตรนะครับ ในลัคนาท่านเลย เรียกว่า เดือนนี้ท่านก็มีความคิดอะไรที่มันที่จะบูรณะสะสางตัวเองให้เกิดความมั่นคงได้เนี่ยเป็นอย่างดีนะครับ และกลางเดือนดาวประจำตัวท่านก็โคจรมายังภพกดุมภะก็แสดงว่าแม้เดือนนี้ท่านก็จะมีความไขว่คว้าหาเงินได้ดี และดาวการเงินท่านก็ดีซะด้วยเดือนนี้นะครับ เอามาดูก่อน ดาวใหญ่ที่คือดาวมฤตยูดันโคจรจากภพวินาศเข้าไปทับยังลัคนาเกิดท่าน แต่องศาเนี่ยจะแตะหรือไม่แตะขึ้นอยู่กับคนที่มีลัคนาองศาใดนะครับ ถ้าเกิดองศาต้นๆเลยนะครับ อยู่ 1 องศาเนี่ยก็จะโดนละ คนที่อยู่ 30 องศาเนี่ยก็ผ่านไปประมาณเกือบ 7 ปีนะครับกว่าจะไปเจอนะครับ แต่มันก็มีอาการนะครับ มันก็มีอาการเข้ามาอยู่แล้วว่าอาจจะทำให้ท่านเนี่ยมีอะไรที่มันความคิดแปลกๆฉับพลันขึ้นมาเลย โดยเฉพาะเรื่องงานในเดือนนี้นะครับ เพราะว่างานของท่านเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันมีอะไรเข้าไปสะบัดนะฮะทำให้มีความมองทั้งภาพลบและภาพบวกมองถึงความไม่แน่นอนบางทีมันก็อาจจะไปได้แต่ท่านอาจจะไปมองในส่วนไปไม่ได้ หรือบางทีมันไปไม่ได้แต่ท่านไม่มองไม่รู้ปัญหาท่านคิดว่ามันไปได้ และดาวพระราหูที่ทับท่านอยู่เมื่อช่วงก่อนนี้โคจรมายังราศีเมษอยู่ในภพวินาศเขาเรียกว่ามันเบียนทำให้เนี่ยบางทีมุมมองต่างๆเนี่ยมันถูกอำพรางหรือคิดไปโดยสภาวะอารมณ์อย่างเดียวก็ได้อันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องงานนะครับ เรื่องการเปลี่ยนแปลงงานเรื่องการลงทุนใดๆ หรือว่าการเจริญเติบโตแนวทางการงานเนี่ยนะครับ ต้องระมัดระวังก็ตั้งสตินิดนึงเพราะว่าเนื่องจากว่าดาวบาปเคราะห์มันเบียน แล้วมันมาถึงเรื่องการงาน แล้วก็ดาวมฤตยูเข้าไปทับลักอีกเนี่ยนะครับ มันก็เลยทำให้มีความเกิดสถานการณ์แปลกๆจากตัวท่านเองนะครับ ไม่ต้องไปโทษใคร แต่มันยังมีดาวเด่นเลยนะครับ คือดาวพระพฤหัสเนี่ยตำแหน่งเกษตรเนี่ยทำมุมไปถึงตัวท่าน แล้วก็แตะกับดาวพระศุกร์ที่ทับด้วยนะครับ และเดือนนี้ดาวพระพุธก็เป็นเกษตรแสดงว่าการเอื้ออำนวยทางด้านการเงินของท่านเนี่ยการหาเงินหาทองของท่านเนี่ยดีคล่อง work นะครับ เดือนนี้รายได้ดี ดาวพระเสาร์ถึงแม้จะพักก็ยังทำมุมไปสู่ลัคนาเกิดของท่าน เป็นภพสุภะก็แสดงว่ามันส่งสัญญาณของความมั่นคงนั่นแหละ แต่ว่า ตัวท่านเองเนี่ยอาจจะเตลิดความคิดไปทางนู้นบ้างทางนี้บ้างนะครับก็ บางทีก็อาจจะมองอะไร ซับซ้อนจนเกินไปนะครับ การเงินของท่านเดือนนี้ไม่ต้องห่วงนะครับมันเดินดีดาวพระพุธเดินเสริฐนะครับท่านที่ไม่เคยมีรายได้หรือฝืดมากจริงท่านก็จะดีขึ้น ท่านที่มีรายได้อยู่แล้วนะครับการเงินของท่านก็จะสะพัดขึ้นมากขึ้นหาได้เร็วขึ้นหาได้ไวขึ้นหาได้มากขึ้นนะครับแต่ดาวพระพุธ ก็เป็นดาวแห่งเจ้าสมุทรเพราะฉะนั้นมันจะเหมือนคลื่นหมุนมาหมุนไปหมุนมาหมุนไปแต่ท่านไม่ลำบากหรอกครับเรียกว่า ปลอดโปร่งขึ้นเยอะนะครับและตัวท่านเนี่ยพอกลางเดือนดาวพระศุกร์ก็โคจรไปยังกระดุมพระก็ท่านก็โฟกัสเลยโฟกัสเรื่องเงินและเรื่องผลประโยชน์หรือดีลติดต่อกับบุคคลที่ใช่จะช่วยเหลือท่านได้ ไม่ว่าจะเป็นการอำนวยสะดวกทุกๆด้านเลยนะครับ ก็ถือว่า เดือนนี้เรื่องงานเรื่องเงินไม่ค่อยห่วงห่วงแต่ตัวท่านเองแหละครับอาจจะมีความคิดที่มันแบบว่า ไปในมุมบางอย่างนะครับถ้าเกิดว่าผล ดี ก็ดีนะครับขึ้นอยู่กับว่าดาว มฤตยูท่านเนี่ยเดิมอยู่ในภพอะไรแต่ดาวพระราหูเนี่ยอย่างไรก็ตามทีมันเป็นบาปประเคราะห์แล้วมันไปเบียนเป็นทำงานในลักษณะเบียนก็ต้องระมัดระวังนะครับขอให้อย่าใช้อารมณ์ตัดสินใจมาดูเรื่องความรักเรื่องความรักนะครับดาวพระอังคาร ของท่านในโคจรไปยังภพวินาศ ก็เรียกว่า ท่านที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยคู่ท่านเนี่ยอาจจะ เจ็บไข้ได้ป่วยแบบไม่มีสาเหตุท่านอาจจะต้องดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันหรืออาจจะทำงานผิดพลาดหรือรายได้ไม่เพียงพอท่านก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันไปแต่ท่านที่ยังไม่ได้ลงตัวให้ทีเนี่ยเดือนนี้ก็ยังเปิดเผยไม่ได้ไปพบใครชอบใครเนี่ยก็อย่าเพิ่งออกตัวแรงนะครับ เพื่อมัน ไม่ใช่ตัวจริง นะครับก็ เอาเป็นว่าเดือนนี้ความรักอยู่ในเชิงของการ เรียบๆไปก่อนนะครับช่วยเหลือดูกันเป็นระยะระยะนะครับส่วนคนที่ เป็นคู่กันอยู่แล้วอยู่กินกันเป็นครอบครัวมีปัญหาก็ประคับประคองช่วยเหลือกันไปนะครับในยามที่คู่ท่านเนี่ยอาจจะมีเขาเรียกว่าสภาวะ คนมันจะมีสามลำดับคือกลางๆแล้วก็ เจริญรุ่งเรืองแล้วก็ภาวะเพียงพล้ำบ้างพอภาวะเพียงพล้ำเนี่ยเราก็ ท่านจะต้องเป็นการที่จะดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับดวงมันบอกอย่างนั้นดาวมันบอกอย่างนั้นนะครับ ทั้งไม่มีช่วยแรงไม่มีเงินก็ช่วยแรงมีเงินก็ช่วยเงินนะครับมีกำลังใจก็ช่วยกำลังใจกันไป ครับ เอาละครับแล้วกลับมาพบกันเดือนหน้านะครับขอบคุณที่รับ ชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องสวัสดีครับ